โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมลงมาในคลองนะครับ ก็วันนี้จะมากู้ลอบให้แม่บ้านเขานะครับ เพราะว่าแม่บ้านเขาไม่ว่าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมากู้ลอบ แล้วก็จะถือโอกาสหาดูรูปลาไหลแถวๆ ลอบของแม่บ้านกันนะครับ ว่าจะมีรูหรือเปล่า ก็แม่บ้านก็ได้ไปหลายตัวแล้วนะครับ เข้าลอบเขาประจำเลย ก็หมายของผมนะครับ นี่เลย เป็นคลองเล็กๆ ป่าบอนที่อยู่ด้านหลัง นี่ <laughs> ก็มากับลูกน้องครับผม นี่เลย <laughs> ครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า ก็ไปกู้ลอบแล้วก็ถือโอกาสหากับข้าวเลย เพื่อจะได้ปลาไหลสักตัวสองตัวนะครับ ไปครับ ไปดูกัน นี่ทุ่นหายเลยนะครับ หายไปไหน โอ้ย ลึกด้วย ตามหาเจอปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ ตึงเปี้ยเลยครับ นี่ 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 สายตึงเปี้ยเลย อยู่เปล่า เฮ้ย ติดหรือเปล่า โอ้ย ดึง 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 สู้อยู่ สู้อยู่ ตึงเลยครับ ว้า ต้องล้วงครับ แหย่ไว้สองรูนะครับ โอ้โห ดึงหนักด้วย อีกรูกินเหยื่อหมดนะครับ โอ้ย ทุลักทุเลหน่อย มาแล้ว โอ้ย ดูหัว โอ้โห เบ้อเร่อเลยครับ นี่ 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 โอ้ย ดู โอ้โห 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 นี่ครับผม สุดยอดเลยครับตัวนี้ เบ้อเร่อเลยครับ โอ้ย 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 อีกหนึ่งตัว โอ้โห เอาเลยครับ เบ้อเร่อ สองลูกนะครับ ได้มาหนึ่งตัว โอ้ย แจ๋วครับ